อืม
บ่ได้มาติบ่นี่
มามามา
มาเดี๋ยวห้องเอิ้นให้เด้อ เฮาสิถ่ายอยู่นี่ให้ แต่บ่ เอิ้นบอกส่งซิกนะ
อ๋อครับครับ
ความรู้สึกเราคือแบบว่า มันคู่ควรกับข้อหานี้เพราะว่าลูกเราเสียชีวิต
มีการแจ้งข้อหานี้น่าจะมาจากอะไรคะ
ไม่ไม่ขอให้ความคิดเห็นตรงนี้ไม่ขอความคิดเห็นตรงนี้ค่ะ
เป็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวเขาไหมว่าเขาทำอะไรต่อหรือว่าเขาได้มาคุยอะไรกับเราไหม
ไม่ไม่ได้คุยกันตั้งแต่เยอะ
อยากให้แม่ขยายหน่อยที่ว่าระแวงระแวงอะไรแล้วที่ต้องระวังตัวต้อง
ฟ้องวันไหนก็ไม่ได้สำคัญ ถ้าไม่ทันเมื่อวานก็ยังมีวันนี้ยังมีพรุ่งนี้ มีมะรืนนี้
จนวันนี้มันก็โอเป็น ปีเศษแล้วเนาะเกี่ยวกับคดีนี้จนกระทั่ง
เมื่อก่อนที่ สังคมมองเราในแง่ไม่ดี เกินครึ่งนะเกินครึ่ง ถ้าถ้าความรู้สึกส่วนตัวก็คือ รู้สึกว่าเออเราได้ครอบครัวเราได้รับความยุติธรรม มัน มันดีขึ้นจากสามข้อหาแรกนะความรู้สึกเราคือแบบว่า มันคู่ควรกับข้อหานี้เพราะว่าลูกเราเสียชีวิต การตายของน้องคือการตายอย่างทรมาน ถึงแม้น้องจะไม่กลับมาแล้วแต่ก็อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุด คือชีวิตแลกชีวิตน่ะ แม้น้องจะไม่กลับมาแม่ก็ยังอยาก อยากให้เขาได้ชดใช้ด้วยชีวิต
และเมื่อวานนี้ค่ะคือศาลสั่งฟ้องไม่ทันเกี่ยวกับข้อหาสุดท้ายมีความกังวลในเรื่องนี้ไหมคะ
ไม่กังวลค่ะไม่กังวลตราบใดที่หลักฐานมัดแน่น แม่คิดว่าฟ้องวันไหนก็ไม่ได้สำคัญ ถ้าไม่ทันเมื่อวานก็ยังมีวันนี้ยังมีพรุ่งนี้ มีมะรืนนี้
อืม แม่ก็ยังเชื่อมั่นในความยุติธรรมอยู่
ค่ะเชื่อมั่นจากสามข้อหาแรกที่ที่มีอยู่แล้ว และยังมีข้อหาสุดท้าย ที่เพิ่งออก แม่เชื่อมั่นว่าจะต้องมีความยุติธรรมเกิดขึ้นค่ะ